เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็มารีวิวเกมกันอีกแล้วนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ <laughs> เฮ้ย วิ่งไปทางไหนดิจัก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  วิ่งเฮ้ย เหนื่อยวะ <laughs> ทำไงดี จะกินแตงโมหรือว่ากินน้ำดีเฮ้ยทำไงดีฮะอย่างนี้ต้องดื่มน้ำสักกันหน่อยละ นี่เอ๊ะดื่มน้ำเรือโอ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง ฮะ มีรั้วเหรอมีอะไรมากั้นเหรอใช้บันไดหรือกรรไกรหรือว่า <laughs> แบบนี้เราก็จะต้องใช้กรรไกรละกันเหือเหือเหือตัดเลยอ้าวหมา <laughs> เมื่อกี้โดนหมานะ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ฮึบฮึบจุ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 บเหนื่อยแล้วกัน <laughs> ขอดื่มน้ำสักหน่อย ดื่มน้ำอะไรดี ขอดื่มน้ำแล้วกันแตงโมไม่กินละเมื่อกี้เกือบตาย โอ้โหวิ่งได้ จุ๊บนี่ ฮะมีรั้วกั้นทำไงดีเอ่ยใช้กรรไกรหรือว่าใช้บันไดขอใช้บันไดแล้วกันนะ วับ ว้าว ครับนี่โอ้โหผ่านฉลุย <laughs> เมื่อกี้โดนหมา <laughs> ชูวับนี่ด่านต่อไปนะครับโอ้โหปีนรั้ว เอาวิ่งใหญ่เลยตึ๊ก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 คุณโจรว้ายโดนหมา โดนหมาหมาไล่กัดวิ่งหนีวิ่งหนีว้ายหมาหมาเฮ้ยเฮ้ย ใช้อะไรดีน่องไก่ เอาน่องไก่ไปกินก่อนอุ๊บนี่อู้อ้าวมันไม่กินน่องไก่ <laughs> มันไม่กินน่องไก่โอ้ย เอาใหม่เอาใหม่ เจ้าหมาเลยเจ้าหมาวิ่งมาเลยวิ่งมาเลยสู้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 วิ่งหนีก่อนวิ่งหนีก่อน จะกัดคนจะกัดตูดได้กินขี้ในตูดของเจ้า ไอหมาไอหมาแล้วดีเอากระดิ่งเลยเรียกกระดิ่ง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 อ้าวหยุดเฉยเลย <laughs> เอาวิ่งมาอีกแล้ว <laughs> เอาทำไงดีล่ะคราวนี้เอ๊หนังสือพิมพ์หรือกล้วย อ๋อหนังสือพิมพ์แล้วกันโยนหนังสือพิมพ์มับ สำเร็จไหม ว้าย <laughs> ไม่สำเร็จโอ้ยวิ่งมาอีกแล้วไอ้หมา <laughs> เอาไงดีวะเฮ้ยเฮ้ยเอาไงดีเอ่ย หาแฟนให้มันแล้วกันปุ๊บนี่ อ้าวไม่ใช่มันดันมาช่วยกันอีกอ่ะเอาใหม่นะครับยังไม่ได้ผ่านเลยด่านนี้ อ่ะปีนรั้วกันปึ๊บเนี่ยไอ้วิ่ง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  <laughs> หนึ่ง อุ้ย หมามาแล้วหมามาแล้ว ใช้อะไรกระดิ่งนะเมื่อกี้กระดิ่ง เอาชนะ หนีหมาก่อนโอ้ยหมาอีกแล้วเจ้าหมา วิ่งวิ่ง ผมชอบกัดตูดผมชอบกัดตูดเอาอะไรเอ่ยเอาอะไรดีเอ่ยหนังสือพิมพ์แล้วกันฟับนี่อ้าว สำเร็จ อ้าว ยังอีก เฮ้ยทำไงดีเอ่ยช่วยด้วยช่วยด้วยหมาเป็นตำรวจแล้วกัน ไอ้หมาบ้าหรือ กระโดดใหญ่เลยหมา <laughs> วิ่ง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 แหมวิ่งหนีแหม ลักกางเกงใน <laughs> โจรลักกางเกงในเฮ้นี่อะไรเนี่ย เหมือนมีน้ำหรืออะไรเอ่ย น้ำเหรอ ลองกดดูตัวนี้ดูดิ วับ เอ้า มันกาวนี่โอ้ย แค่เอาวิ่งวิ่งวิ่งเอาอีกรอบอีกรอบแล้วนี่จึกนี่ ทำไงดี อันนี้แล้วกัน นี่คืออะไรอ๋อปูเสือนะครับเดินข้าม <laughs> โง่จริงๆเลยเราเพื่อเอ้า อันนี้เขาห้ามทำไงเอ่ยทำไงดี ใส่หมวกแล้วกันนะชึบนี่เฮือฮ่า วบ เขาได้ไหม เฮ้สำเร็จอ้าว ทำไงดีล่ะ ฮะ จะบอกหน่อยเอ๊ะ อันนี้ละกันค้อนอ้าว ผ่านฉลุยอ้าวมีตำรวจมา อุ้ยโจรมาเพียบเคาะ อ้าวไม่ใช่นี่ วับ ไอตัวนี้เหรอตอนนี้ต้องปูเสือนะ <laughs> ปูเสือ <laughs> เดินผ่านไปเรียบร้อย <laughs> ผ่านโจรอย่างเรา ชนะตลอด <laughs> อันนี้ใส่หมวกคืออะจะใช่เหรอ อ่ะลองดูลองดูตึ๊ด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  นี่ อันนี้เป็นผีเหรออ่ะลองดูวับ ว้ายอ๋อ <laughs> เป็นผี <laughs> โอ้โหได้เยอะมาก จากไหนฮะนี่อะไรเอ่ย อ๋อจะไปตรงนั้นฮะเปลี่ยนชุดเหรอ เปลี่ยนชุดอ๋อเป็นโจรเหมือนเดิม ที่แท้ก็โจรนี่เอง คิดว่านักธุรกิจอะไรสักอย่าง อะไรเหรอครับคุณโจรคุณโจรจะไปไหนครับคุณโจร500ใช้กุญแจหรือว่าใช้อะไรดีเอ่ย ใช้ตัวนี้ก็แล้วกันนะงัดดูฟรับฟรับฟรับเราเป็นโจรได้อย่างที่ชอบใช้กุญแจเอ้า โอ้โหนักธุรกิจ โอ้โห ไปทางไหนเอ่ยอ้าวเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดยามอ้าวเป็นโจร <laughs> โจรเหรอคิดว่าเป็นยาม ปั๊บจริงๆครับไอ้ยองมาย่องมาเฮ้ยเชฟเชฟเชฟ อะไรดีนะทำไงดีเอ่ยใช้กุญแจเหรอปรากฏ ปั๊บนี่อุ๊ยผ่านฉลุย โจรทุกอย่างไปขโมยอะไรเดีย ฮะเขาให้ไปขโมยอะไรเอ่ยระเบิด มันเกินไปมั้งถ้าใช้ระเบิดต้องใช้ที่วัดไข้เลยแล้วกัน ปึ๊บ ฟังเสียงฟังเสียงอ้าวผ่านฉลุย หุยทองเพียบเลยอุ้ยเป็นกระสอบเลยอ้าวแล้วถุงอะถุงอยู่ไหนเอ่ย ถุงอ้าวมีถุงจริงด้วย จะใส่ถุงหรือว่าจะใส่ลัง ลังน่าจะน้อยถุงน่าจะได้เยอะอ่ะถุงดูดิ โจรมันต้องใส่ถุงอย่างเดียว <laughs> อ้าว ตำรวจหรือยาม ทำไงดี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 ต้องใช้แมวแล้วกันลองดูดิแมว แมวแมวเอ้ยเอ้ยเอ้ยไล่จับแมวว้ายฉัน ผ่านผ่านผ่าน อ้าวมีบันไดเก้าอี้หรือดินสอ มันมักจะหลอกเรานะ เราจะใช้เก้าอี้หรือว่า ดินสอดีนะ ดินสอแล้วกันนะชึบ ได้เฉยเลย <laughs> ว่าแล้วเกมนี้มันชอบหลอก แป้งไหนดีต้นไม้ต้นไหนดีอะ ต้นนี้ละกันต้นเล็กเนี่ย แอบเรามีแอบอ๋อเก็บของเอ้าดันมีหมา ไง คุณตำรวจนี่ว่าทำไงเอ่ยตำรวจต้องปล่อยแมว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 เหือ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 ไล่ แมวไปเรียบร้อยฮะอันนี้เราก็ยังจำได้อยู่ว่ามันจะต้องให้เรา ใช้ดินสอ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ เดี๋ยวตัดผมเอา